ก่อการครูพิษณุโลก อบรมครูคือกระบวนกรวันที่สองมาแล้วค่ะ เช้านี้สามสี่พี่น้องวังทองก็มาถึงเป็นคนแรกอีกแล้วค่ะ มาถึงก็มาลงทะเบียนเหมือนเดิม พอลงทะเบียนเสร็จก็หันไปเห็นขันน้ำวางอยู่ตรงกลางห้องค่ะ
เฮ้ยเช้านี้มีแบบขันน้ำมนต์ ตอมมีขันน้ำมนต์ด้วย มีขันน้ำมนต์
ไปทำกิจกรรมกันเถอะค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือการทดลองสอนนั่นเองค่ะ พอถึงเวลาวิทยากรก็มาชี้แจงรายละเอียดการแบ่งห้องเรียนออกตามสีค่ะ จากนั้นก็แยกย้ายกันไปตามห้องเรียนของตนเองค่ะ ครูอ้ายอยู่คณะสีส้มค่ะ แต่ละคณะสีก็จะมีวิทยากรประจำห้อง ร่วมกับท่านศึกษานิเทศ ที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันกับเราค่ะ วิธีการสอนก็จะเปลี่ยนเวียนกันสอนไปตามกำหนดตารางนี้เลยค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็กังวลมากๆเลยค่ะ ปกติเราก็จะชินกับการสอนเด็กๆในโรงเรียนของเรา แต่ด้วยการ feedback แบบ sandwich feedback ค่ะ ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนสนุกสนานอบอุ่น เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนมากๆค่ะ ซึ่งทุกๆคนในคณะสีส้มเรียกได้ว่าเต็มที่แล้วก็ active กันแบบสุดๆเลยค่ะ เป็นบรรยากาศการมาอบรมที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงจริงๆเลยค่ะ ได้ไอเดียเทคนิควิธีการสอนทำให้เรานึกภาพมองภาพตามได้เลยค่ะ ว่าเวลาเราจะนำไปใช้ในการสอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะไปปรับใช้ได้อย่างไรค่ะ ซึ่งเปิดมุมมองการสอนใหม่ๆให้กับตัวเองได้มากๆเลยค่ะ ไม่ยึดติดกับการสอนแบบเดิมๆ เปิดเทอมหน้าต้องมีนั่งพื้นเรียนกันบ้างแหละค่ะ <laughs> ครูอ้ายประทับใจการมาอบรมในครั้งนี้มาก ได้มิตรภาพจากเพื่อนๆร่วมประกอบวิชาชีพเดียวกัน และที่สำคัญขอขอบคุณทีมวิทยากรที่ได้จัดอบรมและก็ตั้งใจถ่ายทอดประสบการณ์ก่อการครูให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ ขอขอบคุณและก็ชื่นชมจากใจจริงมากๆเลยค่ะ